ไผ่ ทอง มีคำบรรยายในสมัยพุทธกาลกล่าวไว้ว่า ในเมืองหนึ่งมีชนชั้นกลางจำนวนมากที่เอื้อเฟื้อพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างห้องสุขาทองคำสำหรับพระสงฆ์ เมื่อสร้างส้วมเสร็จแล้วก็ทำพิธีถวายพระ ในเวลานั้นมีคนยากจนที่รับใช้เศรษฐีทุกวัน เขาทำงานแยกไม้และแบกน้ำในบ้านของเศรษฐี ในวันที่เข้ารับตำแหน่งเขาได้รับค่าจ้างเป็นทองคำขนาดเล็กเท่าขนาดของปลา เมื่อเขาได้ทองคำมาแผ่นหนึ่ง ชายยากจนได้รับข้อมูลจากเด็กผู้ชายในพื้นที่ว่าคนเหล่านี้กำลังทำพิธีเปิดส้วมทองคำที่วัด หลังจากได้รับข้อมูลนี้ คนยากจนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่และคิดว่า ชีวิตนี้ฉันยากจนมาก เพราะชาติก่อนฉันไม่ได้ทำบุญอะไรเลย ฉันยากจนเพียงทางเดียวในชีวิตนี้ก็เพียงพอ แต่ไม่ยากจนในสองทาง นั่นคือความยากจนทางร่างกายแต่ไม่ใช่ความยากจนทางจิตใจ หลังจากที่ชายคนนั้นคิดได้เขาก็ถือทองคำนั้นไปที่วัดเพื่อมอบให้เป็นความเอื้ออาทรในพิธีกับผู้คน เมื่อเขาเข้าไปในวัด คนยากจนเดินไปหาชนชั้นกลางซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบุญ หัวหน้าบอกว่า ห้องน้ำได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว คุณมาสายแต่ไม่ต้องกังวลหากคุณพบช่องใดๆคุณจะต้องติดแผ่นสีทองของคุณไว้ ชายยากจนคนนั้นถือแผ่นทองคำไปที่โถส้วมและเดินไปรอบๆเพื่อหารูที่จะติดแต่เขาไม่เห็นเลย เขาเดินสามรอบในห้องน้ำและวางไว้บนหัวของเขาเขาทำสมาธิอย่างมาก เขาบอกว่าขอเอาทองนี้ไปนอนก้นส้วม จากนั้นจึงจับมันไปนอนที่ก้นชักโครก กลับจากวัด เขามีความสุขมากและคิดว่าทองคำของฉันมีน้อยเกินไป แต่ความเอื้ออาทรลึกๆของฉันไม่สามารถเทียบได้ หลังจากนั้นเขาก็พบกับเด็กผู้ชายสองสามคนที่มาแจ้งเรื่องพิธีให้เขาฟัง เขาเรียกพวกเขาว่าพวกเขาและพวกเขาได้รับผลบุญเท่ากัน เมื่อเขากลับบ้านเขาก็อยู่ในกระท่อมยากจนในชีวิตที่น่าสังเวช ต่อมาเขาเสียชีวิตที่นั่น หลังจากที่เขาเสียชีวิตเขาได้เกิดใหม่ในครอบครัวที่ยากจนที่สุด เพราะบุญของเขาเขาไม่เคยทำอะไรผิดประเพณี ต่อมาพ่อแม่ของเขาเสียชีวิต ชายยากจนอายุเพียง ยี่สิบ ปี เขาย้ายไปที่เนินเขาซึ่งมีต้นไผ่ขึ้นอยู่มากมาย เขามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในป่าเพื่อหาไม้ไปขายในเมือง ทุกวันคนในท้องถิ่นจะเห็นคนยากจนแบกไม้พวงใหญ่ไปขายที่ตลาดเสมอเมื่อขายไม้ได้แล้ว เขาซื้อข้าวปลาแห้งและเสื้อผ้า ตอนนี้เรามาพูดถึงกษัตริย์ เขามีลูกสาวที่สวยงาม เธอสวยราวกับนางฟ้า วันที่พระราชาแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีลูกชายสุดหล่อมาร่วมงานกันเพื่อให้ลูกสาวของกษัตริย์ได้เห็น ถ้าเธอรักใครเธอก็สวมพวงมาลัยให้ผู้ชายคนนั้น หลังจากที่คนยากจนขายไม้หมดแล้วเขาก็ไปดูพิธีนั้น เขาพยายามเฝ้าดูจากนอกกำแพงวังเท่านั้น เขาเห็นเจ้าหญิงไม่ได้ตกหลุมรักพวกเขา ทันใดนั้นเขาก็เห็นเจ้าหญิงถือพวงมาลัยตรงมาที่เขา จากนั้นเธอก็สวมพวงมาลัยให้กับชายผู้ยากไร้ เนื่องจากเขาเป็นชนกลุ่มน้อยและเป็นคนไร้การศึกษาจึงทำให้เขาหวาดกลัว หลังจากนั้นทหารของพระราชาก็จับเขาไปเฝ้าพระราชา ชายคนนั้นร้องไห้และพยายามถอยห่าง แต่ไม่เป็นไปไม่ได้ กษัตริย์โกรธมากและเนรเทศลูกสาวของเขาออกไปจากวัง ราชินีแม่ของเธอร้องไห้และขอร้องพระราชา แต่พระราชาไม่เห็นด้วย ดังนั้นราชินีจึงบรรจุทองคำขนาดใหญ่เท่าลูกมะพร้าวสุกและมอบให้ลูกสาวของเธอเพื่อหาเลี้ยงชีพ ชายยากจนพยายามถือถุงทอง หลังจากนั้นไม่นานชายผู้น่าสงสารก็ถามเธอว่า กระเป๋าหนักละ ฉันขอดูได้ไหม เมื่อเขาแกะถุงกันเขาก็หัวเราะและพูดอย่างนั้น คุณควรทิ้งมันไปเพราะมันไม่มีประโยชน์ พระนางตอบว่าไม่แพงมาก ไม่มีใครมีมันมากนักแต่มีเพียงพระราชาเท่านั้น ชายผู้น่าสงสารบอกว่าถ้าฉันรู้ว่าก้อนที่ไร้ประโยชน์นี้ ฉันจะไม่พยายามแบกมันจัดหนักแน่ๆ ถ้าคุณมาถึงกระท่อมของฉันคุณจะเห็นแม้กระทั่งชิ้นส่วนนี้ที่ฉันใช้เพื่อเก็บเตาของฉัน เจ้าหญิงหัวเราะและไม่เชื่อแต่เธอขอร้องให้เขาแบกมันต่อไป เมื่อพวกเขามาถึงกระท่อมเธอประหลาดใจเกินกว่าจะหมดสติ เธอขยี้ตาเพราะไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เธอเห็นกระท่อมทั้งหลังทำด้วยไม้ไผ่สีทอง ไม้ไผ่บนเนินเขาเป็นสีทองทั้งหมดที่มีสีสดใส เธอยืนตะลึงอยู่นาน จากนั้นเธอก็หายเองเป็นปกติ เมื่อเธอแน่ใจแล้วว่าทุกอย่างเป็นสีทองจริงๆไม่ใช่เพราะตาละห้อย เธอคิดว่าผู้ชายคนนั้นไม่รู้หนังสือเกินไปที่จะรู้จักทองคำ เธออยู่กับคนยากจนเป็นเวลาสี่หรือห้าเดือน สถานที่แห่งนั้นเงียบสงบและแทบไม่มีใครไปถึงที่นั่น ชายคนนั้นตัดและขายไม้ตามปกติ ไม้ไผ่เติบโตขึ้นอย่างกว้างขวางมีเพียงเธอเท่านั้นที่เห็นไผ่เป็นสีทอง แต่ไม่มีใครเห็นว่าไผ่เป็นสีทอง เธอมักจะขอให้คนยากจนเก็บชิ้นส่วนแอและทิ้งไม้ไผ่ไว้เป็นกองกอง วันหนึ่งมีคนขี่เกวียนสองคนกำลังขี่เกวียนและไปถึงที่นั่น พวกเขาเห็นเธอและชายผู้น่าสงสาร เจ้าหญิงเรียกพวกเขาและส่งไม้ไผ่สี่เสาให้พ่อของเธอ เมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นไผ่สีทองเหล่านั้น เขาถามว่า ลูกสาวของฉันมีไผ่มากขึ้นหรือไม่ คนขี่เกวียนเล่าให้ฟังว่ามีไม้ไผ่จำนวนมาก พระราชาทรงเห็นไม้ไผ่เหล่านั้นเป็นสีทอง แต่ชายทั้งสองนั้นเห็นว่าเป็นไม้ไผ่ธรรมดา กษัตริย์สั่งให้ชายบางคนนำไม้ไผ่ทั้งหมดและพาลูกสาวและชายยากจนที่มีไผ่สีทองกลับไปที่พระราชวังเพื่ออยู่ร่วมกับพวกเขา เพราะเริ่มแก่และราชวงศ์จัดให้มีการแต่งงานกับลูกสาวของเขาและชายยากจนและให้ทั้งสองคนครองบัลลังก์เหนือดินแดนและผู้คนตั้งแต่นั้นมา